ครับวันนี้เราอยู่ใน เกมใหม่ครับที่ผมจะมาแนะนำคือ Skylander อ๋อเดี๋ยวเราจะต้องไปดาวน์โหลดข้อมูลก่อน ผมจะรับ Skyland โลกแสนมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยเวทมนต์และการผจญภัย หมู่เมฆล่องลอยอยู่สุดลูกตาและเกาะลอยฟ้าที่หน้าใจกลางมีแกนแห่งแสงสถิตอยู่ คอยฟังความมืดกำกายและรักษาไว้ความสมดุลของ Skyland เมื่อใดที่แกนกลางสิ้นหวัง เมื่อนั้นความมืดก็จะกิน Skyland จนพินาศ ใน Skyland นี้เสมือนความมืดเป็นมนต์ทำให้ รวมถึงดาร์คพอร์ทัส การต่อสู้แย่งชิงอำนาจต่อ Skyland ซึ่งเป็นที่ชาวโลกแห่งนี้ มาสเตอร์อีออนและเหล่า Skyland สามารถรักษาความสงบสุขได้เกือบทั้งหมด และ ไม่เสมอ ในตอนนี้เราออเดอร์ทำเป็นความไม่ครอบครอง กับแกนความจริงอันทรงพลังนี้มาควบคุมพอทัส แล้วขึ้นปกครองสกายแลนด์เพียงผู้เดียว และการรักษาความ เกิดครั้งใหญ่และเกิดรอยแยกความมิติขึ้น รอยที่เริ่มดึงดูดภาพ ที่มี รวมถึงและเหล่าพอทัสมาสเตอร์ของจากชาวโลกที่จู่ๆก็ถูกดึงดูด เรามาเริ่มนะครับเริ่มกันเลย นี่เรามาเริ่มกันเลย ขอโทษด้วย เมื่อเกมจบลงนะคะนี่ ขอโทษด้วยนะครับเมื่อก่อนนะผมนะหัดเล่นไปด่านอื่น จนถึงด่าน นะคือว่าเราทดสอบเห็นภาพวิดีโอแต่มันใช้ไม่ได้ จากตัวแรกจะได้เห็นกันเริ่มกันเลย เจอกับ monster นี่ออกมา ตัวจิ๋วๆแค่นี้ทำอะไรกันเราพวกเราจะใช้จัดการเอง เอานี่ไป ดูจอมดุเดือด โอ้ย น้อย งั้นเจอนี่มีทำเที่ยงธรรม เย่ เย่ เย่สำเร็จ ไปต่อ ตัวซ้ายน่าจะ ส่วน การตัวเล็กก่อน โดยท่านี้เลย ฟ้าปิดคม เจ้านี่คงจะเป็นธาตุไม้ ธาตุไม้นะแต่กลนะงั้นต้องเจอลาวาไหลป่า จัดการได้แล้วเย้พวกเราทำได้แล้ว มีแกะด้วยเหรอเนี่ย โอ้แน่จริงๆโอ้โห เก่งใช้ย่อยนี่งั้นเจอ ลาวาไหล เลื่อยโฉบ เหรอ เจอนี่หน่อยนี่ชมเชื่อกัน กัดไม่ไว้มาทำเพื่อนกันเลื่อยโฉบ งั้นโจมตีตัวที่กากก่อนแล้วกันบอพิษ ลูกไฟแมกมา เย้ เย้ เร็วแล้ว คราวนี้ ไหนดูหน่อยสิว่ามี เดี๋ยวเราลองไปดู monster ของเราก่อนแล้วกัน ว่า มีตัวไหนบ้าง มันให้ฟรีด้วยนี่โชคดีจังเลยเรา แต่ไม่ตก เรายังไม่ใส่ตัวนี้เข้าไปนี่ แต่ตัวนี้ล็อกอยู่ ราคาเหรียญ5,000อยากได้จัง ตัวนี้อ๋อจริงด้วยเรามีเหรียญ5,000แล้วนี่ เคยแต่เราต้องถึงเลเวล5ก่อนแล้วกัน อัมพุเหรอ ไหน ตรงไหนนะก็คือจัน เดี๋ยวลองใส่ตัวนี้เข้าไป ไหนจำได้ว่า เอาเริ่มถึง เริ่มกันเถอะเล่า ออกมา เจอสีกูก็ต้องเจอสี ก่อนอื่นใช้ลาวาไหลบ้าโจมตีไปก่อนแล้วกัน ฮิว ลูกไฟแมกมาสปอร์พิษ ฮิวเลือด ขอพลัง ปิดฉากล่ะ โจงสู่จอมดุเดือด เดี๋ยว เจ้าสีมะก็ต้องโจมตี ปืนสูญอากาศ เดี๋ยว เปลวเพลิงมังกร ด้วยโซ่ ฟื้นฟูต่อเนื่อง วิ่งสอดสุโม กับ กำแพงวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว คราวนี้มีอะไรอีกเหรือท่าน กำแพงเจ้าซ่อนคัมภีร์ปีศาจมืดไว้ที่ไหน เมื่อข้าถึงบอกแล้วไงว่าต้องหาจุดฝาท่องกัน ขอพูดเรื่องการเกี่ยวกับแผนตอนนี้ตอนเราอยู่ที่กาเดนสกายแลนด์ข้าบอกให้เจ้า ตอนนี้ ข้าอะไรที่มันคนอื่นปลาหมึก ท่านนึกว่าจะนำกลับมาด้วยเหรอท่านไม่ได้สั่งข้าไว้ ท่านบอกว่า อย่าแตะคัมภีร์แสนล้ำค่านั้นไม่ใช่เหรอ ใช่สิก็เพราะมันเป็นของข้า นั่นไงเพราะงั้นท่านก็เลยรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเพราะท่านเป็นเจ้าของ โว้ยล่ะถ้าแม่รู้ข้าตายแน่ แล้วแกก็ท่าน ระบบต่อสู้ต่อเนื่องและฟาร์มไอเทมหรือเลเวลสูงมิจน้ำยาสี ได้เพชรมาแล้วด้วย ไอ้ดาบต่อไป ที่มันตัวอะไรอ่ะ ก่อนอื่นถ้าแปะตรงนี้จะต่อสู้อัตโนมัติส่วนคูณ2ก็จะเพื่ออันต่อ งั้นจบลาวาไหลมา ลดผู้โจม ลดพลังผู้โจมตีก่อนแล้วกัน ปอพิษ เปลวเพลิงมังกร ปืนสุญญากาศ กันเจอตัวกลาง งั้นก่อนอื่นใช้ลาวาไหลบ้า เปิดตัวไปก่อนแล้วกัน อะไรอ่ะสรุป ก่อนอื่นจัดการเจ้าตัวนี้ก่อนอาจจะมี skill อะไรบางอย่างก็ได้ ก่อนอื่นพ่นสปอร์พิษไปทางตัวนี้ก่อน สปอร์พิษ วิชาด้วยโจมตีจู่โจม เย้พวกเราชนะแล้ว อันนี้ ดูก่อนว่าจะไปได้บ้าง เป้าหมายและหลีกทาง โจมตีลาวาไหล โจมตีของ งั้นก่อนอื่นใช้สปอร์พิษก่อนแล้วกัน ก่อนอื่นต้องลดพลังนี้ ใช้ท่าโจมตีดูเดือน ผู้ถูกปืนมังกร งั้นเจอปืนสุญญากาศสักหน่อย เจอเราสมุนจาก ยิงพลัง แต่นี่ดูไม่ธรรมดา โจมตีด้วยลาวาไหลบ้าไปก่อนแล้วกัน ก่อนอื่นใช้สปอร์พิษจัดการตรงกลางก่อน ฮิวเลือน ด้วยทอง งั้นก็ต้องเจอ ลูกไฟแมกมา มีดซ้อมเชือกคม เจ็ดชนะแล้ว ก่อนอื่นต้องเริ่มฝึกฝน เฮ้ตัวนี้ก็ไม่ทำมันแค่นี้เอง ซ้อมเป็นการฝึกนะ โจมตีโจมตี ซอมบี้ ลูกเปลวเพลิง สปอร์พิษ โจมตีปิดฉากด้วยเปลวไฟแมกมา ชนะแล้ว เจอสมุนคนใหม่งั้นเหรอ เองคงจะไม่ธรรมดานะ ที่นี่มีตัวใหม่มาด้วย บล็อกเคอรี่ไก่ ไม่ธรรมดานี่ ก่อนอื่นใช้ลาวาไหลบ้าเพื่อลดการโจมตีของคู่ต่อสู้สักก่อน ก่อนอื่นโจมตีด้วยเพื่อนนี้อาจจะไม่รู้ว่า skill ของมันคืออะไร ก่อนอื่นมีสปอร์พิษ ปลาเพียวเหรอ skill อะไรเนี่ย ฉันเจอนี่ โจมตีดุเดือด โอ้โหคราวนี้ตัวอะไร วะช้อปปี้เมสเหรอ เอ๊ะนั่นมันช้อปปี้เมสนี่ที่มามาอยู่นี่เอง ระวังนะคอทัดมอนสเตอร์ช้อปปี้เมสน่ะเป็น หนึ่งในวายร้ายของกลุ่มที่โลกโชว์ที่เรียกว่าบลูเมส ดูนั่นเขากำลังชวน คนอยู่เลยมาฟังเลย โอ้เราช้อปปี้ที่น่ารักของข้าอยากเล่นอะไรสนุกไหมเดี๋ยวจะได้คุยกัน รีบมาฟังข้าพลังเห็นพลัง โอ้พลังมาดูโอ้ นั่นใครน่ะนั่น เอาแล้วเห็นเราจนได้มีพวกเจ้าแอบฟังที่มาได้จังหวะเลยช้อปปี้ที่น่ารักของข้าอยากได้เชียร์เล่นพอดี ไอ้กันเนี่ยแทนที่จะได้เจอคาออสกลับเป็นคู่เลสเตอร์ ตัวนี้ดูไม่ธรรมดา ใช้แล้วว่าอะไรบ้าง โจมตีได้แค่นี้ ไม่ได้การล่ะ ต้องฮิว ฮิวเราผู้พ้อง โจมตีลูกไฟแมกมา ตัวนี้ดูไม่ทำ สับมีดสันเทียบคมเราก็จะไม่ถอยเหมือนกัน ไม่ยอม จู่โจมดุเดือด พลังนี้ไป ลบหลีก โอ้โห จากยักษ์ ใช้นี่ไปก่อนแล้วกัน เลยหยุดพิษ เปลวเพลิงมังกร ปืนสุญญากาศ ก็น่าจะโกรธแล้วล่ะเหมือนจะ เอานี่ไปเปลวเพลิงแมกมา มีสารเชี่ยวคม เราจะไม่ต่อยน้ำ โจมตี เจอนี่หน่อยลาวาไหลแมกมา จู่โจมดุเดือด เราไม่ใช่อาหารของเธอนะ เอานี่ไปปิดฉากด้วยปอพิษ จัดการเรียบร้อยแล้ว หยุดนะข้าแพ้แล้วหยุดรังแกช้อปปี้ของข้าเดี๋ยวนี้ เอางั้น ก็ได้ แต่พวกเรามีคำถาม เจ้ามาทำอะไรใกล้ประตูมิติแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องของเจ้าข้าอยู่ใน อาณาไทยพวกเจ้าต่างหากล่ะที่ ทำตัวเหมือนวายร้าย เดี๋ยวหลายข้าได้ยินแผนชั่วของเจ้าหรอก ถึงต้องลงมือ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าถึงข้าแพ้ก็ไม่บอกมากกว่านี้หรอก ข้าจำไว้นี่คราวนี้ คราวหน้าพวกเจ้าจะต้องได้ชดใช้ รอให้ช้อปปี้ของข้าได้รับพลังตอนเธอ มันหนีไปแล้ว พลังที่ว่ารู้สึกไม่สบายใจ แต่ยังไม่รู้เลยว่างั้นคงต้องไปเกาะต่อไปก่อน เรื่องราวนี่ สกายแลนด์ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่แรกเมื่อนานมาแล้วปฐพจม ตำนานเล่าขานว่าพวกเขาสร้างเกาะลอยฟ้าขึ้นมาก่อน ตามด้วยพลังของสกายแลนด์และเหล่าพอทัสมาสเตอร์ที่กล้าหาญทั้งหลาย สกายแลนด์ล้อมท้องฟ้าใสเต็มไปด้วยสถานที่แปลกมหัศจรรย์ ข้าเชื่อว่าเหล่าบรรพสร้างสกายแลนด์เพื่อให้มีสมบูรณ์แบบ อย่างนี้ หรือลำบากใจจังพวกเราต้องจากเกาะนี้แล้ว แต่ประชาชนคงไม่สบาย คำพูดของสไปโรน่ะเราต้อง ผจญ วันนี้ เอาเป็นว่า วันนี้เราเดี๋ยวเรา วันที่ ป๊อปป๊อที่นี้เยี่ยมเลย ฮอทดอกไปจะไปไหนเจ้าหมาน้อย เอาไงดีเราพอทัดมัตเตอร์ท่านก็ เป็นใช่ไหมหาเจอเมื่อไหร่สิ เรา วันนี้เราคงต้องจบไปกันแค่นี้นะอยากรู้จังเลยว่าช้อปปี้ที่จะได้รับพลังใหม่นั่นอาจน่ากลัวขนาดไหนเดี๋ยวเราจะไปติดตามครั้งหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย กด